ผู้รู้ปฏิจจสมุปบาทแต่ละสาย ถึงเหตุเกิดและความดับ ทั้งปัจจุบัน อดีต อนาคต ก็ชื่อว่าโสดาบัน ญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด อย่าง แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็ญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด อย่างเป็นอย่างไรเล่า ญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด อย่างนั้น คือ ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อชาติไม่มี ชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อชาติไม่มี ชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อชาติไม่มี ชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่า เมื่ออุปาทานไม่มี ภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่ออุปาทานไม่มี ภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่ออุปาทานไม่มี ภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่า เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่า เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อสลายตนะไม่มี ผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อสลายตนะไม่มี ผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อสลายตนะไม่มี ผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่า เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี วิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี วิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี วิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่า เมื่ออวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่ออวิชชาไม่มี สังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่ออวิชชาไม่มี สังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่า ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดอย่าง ดังนี้แล